เป็นเงี้ยนะสองแผ่น ไม่ได้เขียนเมื่อกี้นะเขียนเมื่อผ่านมาเนี่ย
อืม
ย่าเออย่าเสื้อเชือกเลยให้ออกคืนนี้นับทับไปเลยทับไปเลยออกจริงๆ
อืม ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับแนวทางของเชือกนะครับ เชือกของอาจารย์นิคมนะครับผมงวดที่แล้วก็06นะครับงวดก่อนก็เข้ามาเนี่ย3งวดติดแล้วนะครับผมแต่ว่าอาจารย์บอกว่ายังไม่ดังสักทีนะครับเนาะครับอาจารย์บอกว่า ผีมาทวงผลไม้แล้วนะครับเอาเดี๋ยวเราไปฟังจากอาจารย์ก่อนเนาะก่อนที่เราจะทำพิธีนะครับผมในนี้เดินอาจารย์ก็กำลัง ทำความสะอาดอันนี้อยู่ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
อาจารย์เข้ากี่งวดแล้วครับผมทำไมผีมาทวงผลไม้ยังไงครับผม
โอ้สามงวดแล้วสามงวดแล้ว
3 งวดแล้ว
ช่วงตัวบ่ได้เงินเด้บ่ได้เงินไปซื้อผลไม้ก็ซื้อเลย
ฮะ
มันมีคนส่งมาให้เนาะ
ผีทวงผลไม้เหรออาจารย์
แม่มีส่งผลไม้ก็คือว่าถ้าถูกเนี่ย
อืม
จะเลี้ยง เขาให้แก่ตัวผลไม้แต่ว่ามันไม่ได้เงิน
โอ
มันไม่เงินมาเลี้ยงเขาเขาไม่มีอะไรไม่เลี้ยงไม่ได้
้ กี่งวดแล้วอาจารย์นี่
สามงวดแล้ว
3 งวดแล้วเอา บอกเบอร์ ให้ FC ได้ดีทักหาแน่อาจารย์
เบอร์ก็
ครับ
082 128
ครับ
1507
นี่เนาะเอาใครที่มีโชคมีลาภกับเลขเชือกแล้วก็ถ้าอยากเลี้ยงผลไม้ก็ลองทักหาอาจารย์ดูเนาะอันนี้เป็นเชือกเส้นใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เส้นไหนเส้นไหน
อาจารย์ก็จะ พาทำพิธีนี้เป็นเชือกเส้นใหม่ยังไม่เคยเอาที่ไหนมาก่อนใช่ไหมอาจารย์
ยังไม่เอา
ที่ว่าอะไรนะที่ว่า เชือกที่อยู่ แต่ก่อนที่อยู่ที่อื่นอ่ะเขาถูก3 งวดอะไร
นี่ อันนี้ไม่ใช่โกหกนะนี่หลักฐานมีอยู่เขียนไว้อยู่ ไม่เผาจะเผาเนี่ย เมื่อก่อน
ครับ
นี่เมื่อก่อนเขาบอกนั่งทับตรงนี้เลย อันนี้เอาถ่านนะเอาถ่านทูบ
ไหนครับตัว
นี่ไง
006เลยอาจารย์
นี่ไงหมดอย่างเงี้ยถูกกันนี่ก็นี่ก็เน้นตัวนี้06 09งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้
ไหนผมขอถ่ายรูปก่อนอาจารย์
นี่ไง สองอัน
เอาเดี๋ยวเรามาร่วมพิธีเนาะจะเป็นตัวไหนนะครับเชือกเส้นใหม่นะครับ
สองอันเหมือนกัน
โอ้
นี่ไง
ก็คือให้เหยียบไว้เลยใช่ไหม
เหยียบไปเลย
อันนี้คืองวดที่แล้ว
ใช่ถ้าเราจะทำอีกก็เผาเผาแล้วก็เขียนไม่อีกก็ออก เกสังโฆปัจจโนสุโขเผาแล้วกลับมาขึ้นเป็นเลขเด้อ3ตัวแล้วบัดนี้ออก เขาสักตัวจะคุณไปแล้วให้ออกไหม ให้ออกตัวไม่นั่งทับตัวไม่ วันนี้เราเขายึด เขาจะมือเก่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอปู เอาให้เจ๊งเลยใช่ไหม
เจ้ามือเจ๊งหรือเฮาเจ๊ง
จะมือจะเก่งหมด
ตบมือ
ว่าแม่นเฮาสิเจ๊งพี่น้อง เอาให้เจ้ามือเจ๊งเฮาได้เงินซะเนาะ งวดนี้เอาปังปัง
เอาแข็งๆเลยนะปู่เนาะ เอาปู่คมให้หยังนะ
อิหยังคือได้เผาถิ่มปู่
เผาไว้เผามันออกตัวเผามันใหม่
เพิ่นสิลงเลขติ
นักบรรตกุลไว้ มันออกไหม
ครับตอนนี้ก็เชือกนะเชือกเส้นนี้แรงนะครับผม วันนี้ก็ จะมาทำพิธีนะขอช่วงกลางวันนี่แหละครับ FC ครับ เชือกเส้นนี้แหละครับที่ว่าหลอกคนนะฮะ
กินแห้งกัน มึงบ่เหรอ
โอ้
มึงบ่
โหเอาเรื่องเลยอาจารย์
ลงแห้ง
ลมแรงครับ
มันแปลกๆมันอาจจะเป็นสีแบบร่มมาหน่อย ร่ม นี่เรื่องที่เบอร์ออก นะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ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  โตนันโตเยเทวาสังฆาธรรมกตาดูลาเทพดาเจ้าทั้งหลายฝ่ายบุญมีอินทาธิปติราชเจ้าผู้เป็นเขาเป็นประธาน กับตั้งเต้าพรหมสมิมานอันเลียงเดียดกับปาติตนเจ้าวิเศษใจแสง ทั้งประจันตจรแย่งพงพ้นและสิหงเมียปาลาหัวสุรินทาตนมืดฟ้ามวนาตวิหนตนทะลงวิมานเพียรความกับพญายมมาลัดเจ้าหัวดาดี นี่นั่งพระนอนนำลูกเขียนตำลูกหินผาในไผ่หนาและยันกว้างพื้นเป็นตอนนี้ทั้งสาบงตอนนี้ทุกยอมยันหมาไม่กวดบัวสีอันมีป้าใดป้าดังกำไปใจเมืองกรุงศรีกำไปว่าเป็นแดนเจ้าเป็นเกิด ขอเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลาย จงสิรินางมั่งมันกนองเทินสักจังละนังกะโลมา เปิดผู้เปิดท่าเพิ่นได้แม่เด้อบัดนี้ให้เพิ่นออกมา บัดนี้เอาปูใหม่ ปูเก่ากักไว้ก่อนเอาปูใหม่ว่าหันบัดนี้ ภูมิมาจันตุเทวาจาราวิเตเมนยกกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังโมเนวัจนังสัตวุเมสุนันตุธัมมัสสนกาโรจนันตธัมมัสสวกาโลอายามันันตธัมมัสสนกาโลอายามัตันตาขอเชิญเด้อพวกพี่ผู้ข้อตายเด้อนายเด้อรับไปก่อน เกี่ยวไปเอาบอกเลขมึงดูเอาจับดู รอตัวสุดท้ายดิตัวสุดท้ายตัวเดียว เป็นมาปะ
ได้30แล้ว
เป็นมาปะผมมาตัวเทวดามีมาเป็นโยมาลาโพมีเทวเป็นมาปะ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  นี่ตัวที่สามกำลังหมุนอยู่นี่
ครับ
กุศลธรรมกุศลธรรม วิปากธรรมวิปากธรรมธรรมอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินุปาทานะนุปาทินานุปาทานิยธรรมสังกิริตสังกิริติกาสังกิริกา สังกิริติกาสัพพตกตวิจารธรรมอวิตกวิจารมัตตธรรมวิตกวิจารธรรม ติติจกธรรมสุขธรรมบิกาตถาปริยาปปามานาวานาปรมาเนวามานิมาตพาธรรมทัศนีมาตพาธรรมาหมุนมาจะให้ตัวเดียวเลยสองตัว เลยสามตัว ให้สามตัวให้สามตัวมันก็จะได้ ดัง ก็จะได้มีผลไม้กินเด้อ ในตัวเดียวก็ไม่ได้กินเด้ เลขศูนย์ตัวนี้เลขศูนย์ วิ่งขึ้น
ได้มาแล้ว30นะครับอันนี้คือตัวที่3ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ตัวที่สาม
ศูนย์มีหาง
งวดนี้ปู่จะให้แตกสามบ่ปู่
เลขสาม ถ้าหยุดก็คือว่าเขาให้แล้ว ตัวนี้งองอ งอมัน บ่หกกับเจ็ด แต่ให้เขาหยุดก่อน ไม่หกก็เจ็ดนะถ้าหักหางแสดงว่าไม่ใช่หกแสดงว่าไม่ใช่เจ็ด
ครับ
ขอคนพาไหลพาแช่เนาะค่ะบาทนี้คอมเมนต์ซอยเนี่ยพี่น้อง
ถ้าเขาหักหางแสดงว่าไม่ใช่หกนะและไม่ใช่เจ็ดนะตัวสุดท้ายนี่นะ ตัวหมุนอยู่นี่แหละ เอาบอกมาตรงๆดู อายัญจะโคตกินาจินาสังกัปมีสุปฏิตาทีกระตังทังสุอุปโภสมุเปตานะปูชาจักตาวลพัลลันจะภิกขุ นัมมุตุเมจิปุญญังปัสสุตังอนัปกันติ มังมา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 ปุมาเดมะติ มาโยมาลาปมิเทปิปิงมาพาปิงมาพาปิงมาพาเรือ ปิงมาพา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 ปิงมาทีวัน มันจะมีมันย้ำอยู่ปิงมาพาปิงพาเลย หยุดยังหยุดยังคำว่าหยุดกับหมุนต่อ ให้หยุดถึงว่าหยุดนิ่งๆอ่ะนี่ครับ ที่สอง
สองโอ้สองจริงด้วย
ไม่ใช่
302เหรอครับอาจารย์
302 203
มันสองหรือห้าครับอันนี้
แล้วแต่ใครจะดูนะหยุดแล้ว <coughs> หยุดแล้วนะ
ปู่เขียนให้เลยค่ะปู่
หยุดแล้ว
เขียนให้เลยค่ะสรุปมา
โอเคนะ
อันนี้คือสามตัวใช่ไหม
บางคนเขาจะดูเป็นบางคนเขาจะดูเป็น62นะแต่ไม่ใช่นะแล้วแต่คนจะดู
เออมันเลขสองสวยครับอาจารย์ครับ
แล้วแต่คนจะดู62แล้วแต่ ยังไม่ทำเลข2ตัวนะเลข 3ตัวก่อน
ครับ อันนี้สามตัวได้มาก่อนคือ302เนาะ
ที่ต่อไปทำ2
ครับเอาแคปไว้เลยนะครับ FC ครับ ต่อไปจะเป็นชุดสองตัวล่างใช่ไหมครับทีนี้
ฟันธง302
302
3ตัวนะฟันธง
ครับ เอาทีนี้จะขอสองตัวล่างใช่ไหมครับ
2 ตัว 2ยังก็มา2 2ถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้ยังก็มา2เอาออกนะ
ครับผม
เอาออกไว้นี่ ดูนี่จะได้กลับมาดูปั๊บ
อาจารย์เอาลงนิดนึงครับเดี๋ยวเห็นหน้าอาจารย์
3นี่ก็2จริงๆ
ฮัลโหล
เนี่ย32
32 3
โอ้อยู่พี่อยู่โน่นสะอาดมาทายเทือกนี่ไหม
เอาทีนี้จะเป็นชุดสองตัวใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
จ้าบอกแต่เมื่อเช้าแล้วว่า
สองตัวจ้ะ สองตัวนะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดล่างนะครับทีนี้
ดูขาเวทนายะสัมยุตตธรรมาดุขาเวทนายะดุขาเวทนายะทุกขทุกขาเวทนายะสัมยุตตธรรมาวิปากธรรมาแล้วออกมาสองตัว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  กุศลธรรมะกุศลธรรมวิปากธรรมวิปากธรรมธรรมอุปาทินุปาทานิยนุปาทินุปาทานิมา อุปาทินุปาทานิยธรรมสังกิเลสสังกิเลสกธรรมสังกิเลส สังกิเลสกธรรมบอกพ่อมาลูกบอกพ่อมาเร็ว บอกพ่อมา สวิจักตวิจารธรรมาวิจักวิจารมัตตธรรมาวิจักวิจารธรรมาปีริธรรมาสุขธรรมา อุเบกขาสกธรรมาทัตนิมาตภาธรรมาภาวนายมาตภาธรรมาภาวนายมาตภาธรรมาทัตนิตภาธรรมานิวตา นิวภาวนายตภาธรรมาทัตนิตภาธรรมา ภาวนายมาตภาธรรมาทัตนิมาตภาธรรมาภาวนายมาตภาธรรมาทัตนิตภาธรรมา ภาวนายมาตภาธรรมาสิกขาธรรมานิวสิกขานาสิกขาธรรมานิวสิกขานาสิกขาธรรมาปริธรรมามา มาธรรมะอัปมานาธรรมาหินาธรรมามัติมาธรรมาปริธรรมา มีนชันตนิธรรมสัมมัตนิธรรมนีธรรมามาคารมะธรรมะเกตุขธรรมมาคา
สรุปแล้วนะครับผม
90เสื้อนะ90กับ70นะ
9070นี่คือล่างใช่ไหมครับ
ล่าง ลอง62
ลอง 62
ค่ะ ปู่บอกบุญแน่ค่ะ วันที่เท่าใดก็ค่ะพะย่าง
ฟันธง 90 3ตัว 302
302
นะ 3ตัว 302นะตัวเดียวนะ
ปูจับไว้ก่อน
เดี๋ยวจะไปชัดดิ302 302ตัวเดียว3ตัวตรงๆอันนี้62 30นี่ลองใครเสือกซื้อก็ซื้อ
ครับ
30 2ตัว2หางล่าง62
กลับหัวด้วยเป็น92ได้ไหมครับอาจารย์
ได้
เขียนเลยครับอาจารย์เขียนเลยนะ
แต่เน้นที่สุดคือ90ตัวเดียว
90
ตัวเก่า
90กับ70
มันสิออกตัวเก่าติปู่
เลขล่างนะล่างนะนี่อันนี้ลองนะตัวลองเข้าใจไหมฟังอ่านออกเนาะลองเนาะ
ลอง ครับ
ลองลอง
เมื่อหันออก
ลอง
06พี่น้อง
62 อันนี้ 90กับ70นะ
62 ครับ
นี่3ตัวตรงๆ302 203
ปู ลองน้ำเลยค่ะ
เอา
ฟันธง
ฟันธง
มันสิฟันทุ่งตัวใดล่ะปู่
302 203กับ90 70ในล่าง
ครับ
ลอง
ฟันธงเลยนะปู่เนาะ
งบน้อย ถ้าใคร082
ครับ
128
ครับ
1507ฟันธงรวย ตัวนี้
เอา
ที่หนึ่ง นะ
ครับ เป็นแนวทางนะปู่เนาะ
จังไดกับเขาเรียก